พ่อใหญ่โรเจอร์กินสปาเกตตีเจจ้ะ มื้อนี้ยายมองไปรับพี่สาวอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อุบล ก็เลยแวะร้านบุญนิยมที่เขาขายอาหารเจของคนอโศกจ้ะ นี่จ้ะ อร่อยและถูก ถุงละ20 บาทจ้ะพี่น้อง Delicious.
Yeah.
แซ่บเพิ่นว่า
แซ่บหลายแล้ว
แซ่บหลายเด้อ
Yeah.
วันนี้พ่อใหญ่โรเจอร์กินเจจ้ะพี่น้อง โอ้ อร่อยมาก No fly.
No.
Vegetarian
No.
food, no fly. อันอาหารเจนี่แมงวันบ่มักจ้ะพี่น้อง
Is this that vegetarian place you told me about?
Yeah.
Okay.
Yeah. ยายมองบอกพ่อใหญ่โรเจอร์ว่านี่ถ้ายามเจ้าอยากกินอาหารเจอยู่อุบล สมัยแต่ก่อนยายมองอ่ะเฮ็ดงานอยู่อุบลเนาะยายมองก็แวะกินอยู่นี่ อร่อยและถูกมาก
So cheap.
อ่ะ
It's so cheap.
20 บาท
Go over there and live over there and eat that food all the time.
Yeah.
It's so cheap to buy and make it yourself. It's too cheap to buy and make it yourself. It's so amazing. 20 baht. Oh my God. 40 baht.
บ้านเจ้ามีบ่
40 baht, right?
Yeah. ยายมองก็ซื้อมาสองถุง สองถุงนี่กินสองคน <laughs> ยายมองกินเคิ่งถุงพ่อใหญ่โรเจอร์กินถุงเคิ่งแซ่บแฮง
Yes, it's so good. <laughs>
บ้านเจ้ามีบ่พ่อใหญ่เนี่ย ราคา20 บาทนี่ แถมยังอาหารเจ อาหารเจคุณภาพคับแก้ว คุณภาพดี ราคาบุญนิยม คนเฮ็ดเขาก็เอาใจเฮ็ด ใจเขาเป็นบุญ เขาเฮ็ดทุกขั้นตอนพิถีพิถัน เพราะว่าเขาเฮ็ดนี่เขาบ่ได้เน้นกำไรเขาเน้นความสุข เน้นสุขภาพ โอ้ เสื้อ FC นี่ใส่หล่อเนาะใส่ดีใส่ม่วนเพิ่นว่า